ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
ก็นี่ไง
แล้วมันดีไงอะ
โห มันเป็น อีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้ แล้วนี่ เป็นแบบ ที่แบบ บ้า แล้วมันจะทำให้
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
เฮ้ยไหนแกลองเล่าอีกทีดิ
สรุปเลยนะ คือมัน
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
แดดมาเมื่อไหร่เชิดหน้าไว้แล้วฉีด สเปรย์กันแดด เค เอ กันน้ำกันเหงื่อ ฉีดทับเมคอัพไม่ละลาย กันแดดต้อง เค เอ เอาจริงทุกที่ เอาอยู่ทุกเวลา
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง
เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream
ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง
บางเบา เอาอยู่
กันแดดต้อง เค เอ
กาวเหนียว กาวเหนียว ดูสิ ครีม เหนียว แต่โรออน กาวไม่เหนียว มั่นใจไม่เปลี่ยน
Nivea Extra White
แน่ใจเหรอว่าสะอาด กันแดดอาจตกค้าง เช็ดด้วยไมเซล่ายอดขายอันดับหนึ่งไมเซลดูดจับดุจแม่เหล็ก ลบเมคอัพและสารกันแดด รู้สึกสะอาดหมดจดไม่ตกค้าง Garnier Micellar Water หนึ่งแถมหนึ่งเฉพาะร้านที่ร่วมรายการ วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เพราะทุกการจุดประกาย คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้งใช้ใจที่แกร่งดังหินผา ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วย
หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ปุ๋ยยาร่าเคียงข้างเกษตรกรนักสู้
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป ไมารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร เอาเธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รวดเดียว หก เดือน เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบแปด ฟรีสติกเกอร์คันแลนและพี่จอง รวดเดียว หนึ่ง ปี เพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อปเลย